สวัสดีครับ ผ่านมาเพียงสัปดาห์เดียว Apple ก็ส่ง iOS 14.6 Beta 2 สำหรับนักพัฒนามาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ เรียกว่าอัปเดตกันต่อเนื่องแบบรายสัปดาห์กันเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้น วันนี้ Apple ยังปล่อยอัปเดต iPadOS 14.6 Beta 2 watchOS 7.5 Beta 2 และ tvOS 14.6 Beta 2 อีกด้วยครับ การอัปเดตครั้งนี้บนเครื่องที่ติดตั้ง iOS 14.6 Beta 1 ขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็น Beta 2 ไม่ใหญ่มากครับ บน iPhone 12 Pro Max ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ 305.4 เมกะไบต์ เราไปดูในเครื่องรุ่นอื่นๆกันบ้างครับ บน iPhone 10 ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ 318.9 เมกะไบต์ บน iPhone 7 Plus ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ 279.9 เมกะไบต์ บน iPhone 6s Plus ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ 280.8 เมกะไบต์ แต่ถ้าเพื่อนๆ อัปเดตมาจาก iOS เวอร์ชันก่อนหน้า เช่น iOS 14.5 ขนาดไฟล์อัปเดตจะใหญ่เลยนะครับ เช่น บน iPhone SE รุ่นแรก ขนาดไฟล์อัปเดตเป็น iOS 14.6 Beta 2 จะอยู่ที่ 3.6 กิกะไบต์เลยครับ ของเพื่อนๆ ใช้เครื่องรุ่นไหน ขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากนี้ จะมีอะไรใหม่บ้าง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 14.6 Beta 2 คือ 18F5055B ครับ เช่นเดียวกับเบต้าแรกครับ การอัปเดตครั้งนี้ไม่มีอะไรใหม่เพิ่มเข้ามา ไม่มีการระบุว่าแก้ไขบั๊กหรือข้อผิดพลาดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อครับ เบต้านี้จะต่างจากเบต้าแรกแค่ไหน เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ